มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการบานไม่รู้โรยช่วงสูงวัยใครๆก็รัก วันนี้นะคะเรามารู้จัก เก้า ข้อสำรวจเข้าข่ายโรคซึมเศร้ากันนะคะ การสังเกตตัวเองหรือว่าคนรอบข้างว่าเข้าข่ายโรคซึมเศร้าหรือไม่ คือเกณฑ์ที่แพทย์ใช้ในการวินิจฉัยโรคซึมเศร้า หากมีอาการ ห้า ข้อขึ้นไปค่ะ โดยจะต้องมีข้อหนึ่งและหรือข้อสองอยู่ด้วยหากอาการ ห้า ใน เก้า ข้อดังกล่าว เป็นยาวนานติดต่อกันเกินกว่า สอง สัปดาห์ ก็เข้าข่ายเสี่ยง ควรปรึกษาจิตแพทย์ เพื่อวิเคราะห์หาแนวทางแก้ไข หรือรักษาต่อไปค่ะ ดังนี้ค่ะ รู้สึกเศร้า เบื่อ ท้อแท้ หรือหงุดหงิดง่าย อย่างต่อเนื่อง เลิกสนใจสิ่งที่เคยชอบมากๆ หรือไม่อยากทำสิ่งที่เคยชอบ พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไปกินมากไป กินน้อยไป จนทำให้น้ำหนักขึ้นหรือว่าลงผิดปกติ จากที่เคยหลับง่ายก็หลับยากขึ้น หรือไม่ก็นอนมากเกินไป มีอาการกระวนกระวายหรือเฉื่อยชาที่แสดงออกให้เห็นชัด รู้สึกหมดเรี่ยวแรง ไม่มีพลัง ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเลย รู้สึกไร้ค่าหรือรู้สึกผิดโทษตนเองในทุกๆเรื่อง ไม่มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ มีปัญหาเรื่องการคิดหรือว่าตัดสินใจ คิดถึงความตายหรือว่าอยากตายหรืออยากฆ่าตัวตายบ่อยๆค่ะ นี่ก็คือเก้าลักษณะนะคะ อของโรคซึมเศร้า เก้า ข้อที่จะต้องทราบสองข้อแรกค่ะที่จะต้องมีคือรู้สึกเบื่อ รู้สึกเศร้า ท้อแท้ หรือว่าหงุดหงิดง่ายต่อเนื่อง เลิกสนใจสิ่งที่เคยชอบมากๆ หรือว่าไม่อยากทำสิ่งที่เคยชอบทำนะคะ ประเภทของโรคซึมเศร้าค่ะท่านผู้ฟัง โรคซึมเศร้ามีหลายประเภททำให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าแต่ละคนมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่น โรคซึมเศร้าแบบ Major Depression โรคซึมเศร้าชนิดนี้ ผู้ป่วยจะมีอารมณ์ซึมเศร้านานกว่า สอง สัปดาห์ โดยมักมีอาการเศร้าซึมมากจนไม่มีความสุขหรือไม่สนใจในสิ่งต่างๆที่เคยชอบ หลับยากน้ำหนักขึ้นหรือว่าลงฮวบฮาบ รู้สึกหงุดหงิดเหนื่อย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  ไม่มีเรี่ยวแรง รู้สึกไร้ค่า ช่วงภาวะซึมเศร้านี้สามารถเกิดในช่วงหลังคลอดได้ และมีอาการหลง หูแว่วประสาทหลอนเกิดขึ้นร่วมด้วย ดังนั้นควรเริ่มการรักษาแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ให้โรครุนแรงขึ้น และลดความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะคือโรคซึมเศร้าแบบดิสทีเมีย โรคซึมเศร้าชนิดนี้นะคะท่านผู้ฟัง ผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงน้อยกว่าชนิด Major Depression แต่จะมีอาการอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย สอง ปีทีเดียวค่ะ อาการไม่รุนแรงถึงขนาดทำอะไรไม่ได้ เพียงแต่จะรู้สึกไม่อยากอาหารหรือว่ากินมากเกินไป นอนไม่หลับหรือว่านอนมากไป เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย หมดแรง ขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่ค่อยมีสมาธิ การตัดสินใจแย่ลง แล้วก็รู้สึกหมดหวังค่ะ